สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ วันนี้ย่ามาทำอะไรเนาะย่าพา ไปตึกสะดุ้งแล้วค่ะเด้อไปแล้วเด้อค่ะผลยางไปแล้ว พายกระตาไปแล้วค่ะ พายกระตาไปหาหมองลุงแล้ว ไปหาที่ ของตัวเองนะคะ ไปเลือกเอาเนาะผู้ใดอยากนั่งหมองใดก็หาเอา ยายไปนู่นแล้วค่ะ มาถึงก็เริ่มกลางแล้วนะคะ กลางสะดุ้งแล้วเด้อพี่น้องยายพากลางสะดุ้งแล้ว เขายังไม่ได้ให้จับก็ต้องรอก่อนนะคะ
ขึ้นไปยังโลกขึ้นไปยังมันหก
หนาวเถอะวะ
เดี๋ยวจากเบิ้งเลยอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปได้น้ำด้วยนั่น
เด้งท่าขึ้นดูไปยืนอยู่ เด้ง พาน้องขึ้นโลกกัน เลยทำเราก็บ่ถาม เขาถามไปสวนมันเรา อันนี้ไปก็คือนานมากค่ะบาด เมื่ออื่นไปฝนตกได้ พายุเข้าได้
กางเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเอาไม้มาเสียบใส่ตามรูเนาะ สะดุ้งเนาะภาษาอีสานบ้านเฮาคือสะดุ้งเนาะค่ะเนาะก็คือยอนั่นแหละค่ะ ลูกน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ยายพาลึกอยู่นะน่ะ จองแล้วค่ะได้ที่แล้วได้ที่แล้วจองไว้แล้วค่ะ ยายเห็ดอย่างยาย เคี่ยวหมากอีกแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนจะลงนะคะเคี่ยวหมากก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเวลายก เนี่ยของยายอยู่ตรงนี้นะคะ เคี่ยวหมากก่อน เพิ่มพลัง
เมื่อจะเป็นยัง
วิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเรา ดูคุณค่ะ รอเวลานะคะนี่ดูทางนู้นก็ ก่อไฟไว้ปิ้งปลาแล้วค่ะก่อไฟไว้ปิ้งปลาพี่น้อง มวนคักเด้อค่ะ รอเวลาเด้อตอนนี้เด้อ
76 ปีใจมัก
ดูยายคนนี้ค่ะ70 กว่าปีแล้วนะคะ ก็มาเนาะยังแข็งแรงมาก รอดูย่าพานะคะ จะได้ปลาไหมเนาะ
อะไรบ่ เอาไป
ยกแล้วค่ะ อันนี้จะหว่านแหนะคะ หว่านแหแล้วนะคะ ของยายก็ยกขึ้นแล้วนะคะ ของยายยกแล้วนะคะ ตาแรกได้จักตัวยาย นี่มีที่ตักด้วยนะคะ มีที่ตักปลาเนาะ ที่ตักปลา โอ้ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ยกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดูดูดู ยกแล้ว บรรยากาศค่ะ ม่วน วันนี้เย็นด้วยนะคะ อากาศเย็นมากด้วย อันนี้แผนกให้กำลังใจนะคะ ขนมหมดแล้วค่ะ ขนมหมดก่อนแล้ว มาถึงก็หมดแล้วค่ะ คุณเด้อพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเบิ่งแน่พุ่นนะ คนเต็ม ห้วยลึกนะคะ ยาวมาจากนาของย่าพาเนาะล่ะค่ะ ยาวมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะกั้นเนาะ กั้นเฉพาะในส่วนที่เป็นที่นาของตัวเอง แล้วก็เปิดขายบัตร ทอดแหปากละ 50 บาทนะคะ ยกยอเนาะ สะดุ้งก็ 50 บาทนะคะ ส่วนใครใช้สวิงช้อนอย่างเดียวก็ 20 บาทนะคะ สิตึกแหอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยายหมานไหมเนาะยาย เอาลงแช่สักพักแล้วก็ยกขึ้นนะคะ วิธีการยกยอ ปลาใหญ่คุณน่ะ ยอดเลย คุณนะคะ เพิ่นได้ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง คุณนี่ ปาด ขาวจุนพูน ตัวบักใหญ่พุ้นน่ะ พี่น้อง ตรงนี้ เบิ่งค่ะ ตัวปลาเพิ่น พุ้นน่ะ ดูปลา ดูปลา เมื่อกี้ตัวใหญ่มาก มันกระโดดออก
เดี๋ยวกินยามาหาเขาเห็นหรอก มันสิได้เอวเบ็ดมวยมา
<laughs> ดูค่ะ ลุ้นกับแม่นะคะนี่ นั่งลุ้นกับแม่บอกว่าขอตัวใหญ่ๆ เบ๊ะ ปลายังนั่น เอามาโซนนี่นี่ ปลายัง ปลาทดทงแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ คักคักคักแบบนี้ละ ก็จะแช่น้ำอย่างนี้แหละค่ะ จนกว่าจะได้พอกินแล้วล่ะค่ะ ถึงจะกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าได้ปลาเยอะไหมเนาะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ